อ้วนชวนคุยคุยข่าวน้องอิงมาแล้ว <laughs> วันนี้มาคุยเรื่อง1 ปีน้องอุ๋งอิ๋งทำให้สาวน้อยเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ1 ปีน้องอุ๋งอิ๋งทำให้วงสาวน้อยเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอเป็นอะไรตามไปดู <laughs> อันดับแรกที่น้องอิงมันมีทั้งหมด8อย่างนะที่ทำให้วงสาวน้อยเป็นได้ขนาดนี้1 ปีของน้องอิงอย่างแรกหรือข้อแรก คิวงานสาวน้อยเป็นแพงเต็มเอาที่เต็มนะถึงปี68แล้วเอาที่เต็มนะ แต่ไอที่จองข้ามไปถึงปี72สาวน้อยตั้งมา40 ปีไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แต่มาเป็นช่วงน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยต้องบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่ 100% แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น เป็นส่วนหนึ่งแน่นอน นะส่วนหนึ่งแน่นอน แต่ส่วนอื่นๆประกอบด้วย เสียงดีดนตรีได้ เขาเรียกเวทีได้ทุกอย่างได้แล้วก็โซเชียลมีเดียได้อันนี้ก็ใช่ แต่ส่วนหนึ่งมาจากน้องอิงใครเห็นด้วยเม้นมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของน้อง ข้อที่2ที่น้องอุ๋งอิ๋งทำให้วงสาวน้อยเป็นได้ถึงขนาดนี้ นั่นก็คือ จำนวน FC เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทั้ง FC หน้าเวที FC บน YouTube ของ กลุ่มลำเพลิน Official รวมทั้ง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง Facebook TikTok เต็มไปหมดก็คือมีกระแส มาก FC เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด1 ปีจาก1 ล้าน ช่อง YouTube นะจาก1 ล้านต้นๆตอนนี้2 ล้านกว่าแล้ว1 ปีเพิ่มเป็นล้านอ่ะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับที่จะเพิ่ม1 ล้านภายใน1 ปีในแพลตฟอร์ม YouTube สำหรับ วงหมอลำวงหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรดึงดูดไม่มีทางเห็นด้วยเม้นมา <laughs> น้องอุ๋งอิ๋งทำให้วงสาวน้อยเป็นได้ถึงขนาดนี้ ข้อที่3ล่าสุดเลยที่นวนคร ขายบัตรไม่ใช่งานการกุศลด้วยนะถ้าการกุศลอีกเรื่องนึงขายได้แต่เนี่ยไม่ใช่งานการกุศลเป็นงานปิดวิกของป๋าช่วยพาม่วน ราคา200 บาท คนแน่น บ้าไปแล้ว มันไม่ใช่ธรรมดานะ คนที่จะจ่ายตังค์200 บาทไปดูวงสาวน้อย แล้วต้องไปจ่ายค่าเก้าอี้อีก ไปจ่ายค่าโน่นนี่นี่ค่ารถค่าลาคนหนึ่งอ่ะมาดูงานอ่ะไม่ต่ำกว่า 300-400 ในคืนที่นวนคร ถ้าไม่รัก กันจริง จะไม่มาขนาดนี้ บัตร200นะ วงสาวน้อยเป็นได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือน้องอุ๋งอิ๋งทำให้ได้ขนาดนี้เชียวหรือ <laughs> สุดยอดลูกสาวเราสุดยอด เยี่ยมมากตบมือ <laughs> อันนี้หลด ข้อที่4น้องอิงทำให้วงสาวน้อยเป็นได้ถึงขนาดนี้ มีคนนะครับที่ระยองเมื่อคืน มีคนกลัวบัตรหมดขนาดพื้นที่จุ 20,000 นะมีคนกลัวบัตรลูกเข้างานหมดถึงขนาดจ้าง แกร็บวิ่งมาซื้อบัตรก่อนล่วงหน้าจากอำเภอแกลง ห่างกันประมาณ50 กิโลอะ กลัวไม่ได้เข้างานกลัวบัตรหมด เป็น
จากแรงนะจ้างแก๊ปให้มาซื้อบัตรคอนเสิร์ตก่อนกลัวบัตรหมด ครับ มาจาก แล้วเปิดขาย
ขนาดนี้เลยเหรอ หมอลำเลย หมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำ มีพนักงานหลายคนลาพักเที่ยงมาซื้อบัตรกลัวบัตรหมด เป็นแบบนี้อ่ะ อีกอย่างนึงคือ บางคนลางานทั้งวันเลยกลัวไม่ได้ดูกลัวไม่มีแรงดูสาวน้อยโอ้ย มันสุดขนาดนั้นเลยเหรอลูกสาวเราอ่ะ <laughs> น้องอิง ทำให้สาวน้อยเป็นได้ขนาดนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับแล้วไม่ต้องกลัวบอสโจจะไม่ปั้นไม่ส่งไม่เสริมเพราะว่า นางเป็นศูนย์หน้าดาวยิงตัวยงจริงๆนะครับตัวยงที่ FC รักนะ ข้อที่5ที่น้องอิงทำให้วงสาวน้อยเป็นได้ขนาดนี้นั่นก็คือ ลูกวงทุกคนมีรายได้เพิ่ม นะจากทิป มือจาก งานมีทุกวันนะครับเดี๋ยวบอสโจตั้งแถวแจกเงิน เดี๋ยวอุ๋งอิงแจกออมแอมแจกพ่อนนแจกเนี่ยคือในวงมันมีรายได้หมุนเวียนทุกวัน40 กว่าปีไม่เคยมีแบบนี้ย่าสุภาพพูดไว้ มันเป็นอะไรที่สุดสุดใครเห็นด้วยก็ลุงเม้นมา สุดจริงในวงการหมอลำในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง40 ปีนี้ปีที่41จะบอกว่า วงดีอยู่แล้ววงดังอยู่แล้ววงมีโซเชียลอยู่แล้ว ใช่ แต่ถ้าวงไม่มีน้องอิงอยู่ด้วย มันเป็นตัวเสริมกันเขาเรียกเสริม น้องอิงเข้ามาเสริมทำให้วงเป็นขนาดนี้เร็วขึ้น เร็วขึ้นไม่ใช่เพราะน้องอุ๋งอิงคนเดียว อันนี้ลุงเห็นด้วยไม่ได้ว่า บอสโจ ไม่มีบอสโจมีส่วนอย่างมากในการวางแผนขับเคลื่อนนะครับแต่ก็ต้องมีจุดสนใจจุดเขาเรียกจุดสปอตไลท์ที่คนมุ่งสนเพราะลูกสาว ใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> ข้อที่6น้องอิงทำให้วงสาวน้อย เป็นสาวน้อยจริงๆในยุคที่น้องอิงมาอยู่ หมายความว่าไงหมายความว่าคนที่มาสมัครทั้งแดนเซอร์ทั้งนักร้องทั้งคนอยากเป็นหมอลำในวง มีอายุ น้อยลงมีอายุน้อยลง น้อยลง เป็นคนรุ่นใหม่เยอะขึ้นเพื่อที่จะ มามีน้องอิงเป็นโมเดลแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็มีศักยภาพมากขึ้นบอสโจเลือกได้มากขึ้นอย่างเช่น น้องโซเฟีย น้องฮักแพง น้องมันนะ น้องชูใจน้องต้นน้ำน้องยูโรเห็นไหม เขาเรียกเป็น generation ใหม่ที่จะมา ทำส่งให้วงโตขึ้นโตขึ้นในอนาคตอยู่ได้ยาว เห็นด้วยเม้นมา <laughs> ผ่านมาการแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น FC น้องอิงลดเปอร์เซ็นต์ให้นะครับลดเปอร์เซ็นต์ให้ รักทุกคน ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้าย ข้อนี้ไม่พูดไม่ได้นะ คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง หาซื้อยากกว่าทองคำ ทองคำมีตังก็ไปซื้อได้เลย อยากซื้อกี่บาทก็ได้เลยแต่คิวงานสาวน้อยมีหลายล้านก็ซื้อไม่ได้ในฤดูกาล67 68 ซื้อไม่ได้นะครับคิวงาน 300,000 ต้นๆ 300,000 กลางๆนี่แหละแต่มีตัง1 ล้านก็ไปซื้อคิวงานไม่ได้เขาไม่ขาย ซื้อยากมากคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่เคยเกิดขึ้นในวงสาวน้อยมาก่อน ในช่วงก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะเข้ามาไม่มีเหตุการณ์แบบนี้มี แต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วเหตุการณ์แบบนี้มีใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> สุดยอดลูกสาวแห่งชาติตบมือ เอ้าคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย